เคยเจอไหม สั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ แล้วก็พร้อมจ่ายเงิน หลังจากนั้นทุกอย่างเงียบ ถ้าเคยเจอต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะฮะคลิปนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ Order Management นะฮะ หรือว่าเป็นกระบวนการจัดการสั่งซื้อบนเว็บอีคอมเมิร์ซนะฮะ แล้วก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญบนเว็บอีคอมเมิร์ซมากเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในมุมของลูกค้า หรือว่ามุมของผู้ขายนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามีกระบวนการอะไรบ้างนะฮะ แต่คลิปนี้ก็จะเป็นแบบเบื้องต้นนะฮะที่จะให้เพื่อนๆสามารถนึกภาพได้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็รวมไปจนถึงผู้ประกอบการที่ควรจะมีส่วนนี้ หรือว่าปรับให้ดีขึ้นนะฮะ ก็เริ่มตั้งแต่กระบวนการรับคำสั่งซื้อจากลูกค้านะฮะ จากนั้นก็จะเข้ามาเช็คในตัวของสินค้านะฮะ ถ้าสินค้ามีก็จะปล่อยให้สามารถชำระเงินได้นะฮะ หลังจากนั้นก็จะเข้ามากระบวนการส่งสินค้านะฮะ หลังจากเข้ากระบวนการนี้แล้วนะฮะ ลูกค้าก็สามารถเข้ามาเช็คสถานะการส่งสินค้าได้ตลอดเวลานะฮะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูตัวอย่างการออกแบบดีไซน์ในส่วนของ My Order ที่ลูกค้าสามารถเช็คได้ง่ายนะฮะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะสำหรับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะฮะก็จะเป็นหน้า My Order นะฮะ หน้า My Order ก็คือเป็นหน้าที่เก็บคำสั่งซื้อของเราทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Status Open Pending หรือว่า Payment Complete นะฮะ เดี๋ยวพี่จะให้ดู detail ของ Payment Complete นะฮะ หลังจากที่ว่าเราคลิกมาแล้วนะฮะด้านในก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะฮะ แต่ส่วนหนึ่งที่เราต้องดูคือตรงตรวจสอบสถานะนะฮะ ให้เราสามารถดูว่าสินค้าของเราอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะฮะ ก็เริ่มตั้งแต่สั่งซื้อสินค้า หรือว่าอยู่ในขั้นตอนแพ็คจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการกำลังจะส่งนะฮะ สุดท้ายเมื่อลูกค้านะฮะรับสินค้าแล้วก็จะเป็นสถานะสินค้าจัดส่งแล้วนะฮะ ก็สามารถเข้ามาเช็ครายละเอียดจากส่วนนี้ได้แบบง่ายๆนะฮะ ก็จะเป็นการออกแบบดีไซน์ที่ดูเรียบง่าย แล้วก็ไม่ซับซ้อนอะไรมากนะฮะสำหรับผู้ประกอบการหรือว่านักธุรกิจนะฮะที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะฮะ ถ้าต้องการจะปรับปรุงส่วนของ My Order ให้เป็นเรื่องง่ายขึ้นนะฮะ ก็สามารถติดต่อมาสอบถามที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะที่มีบริการในการรับทำเว็บไซต์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มฟีเจอร์ หรือว่าการซ่อมระบบนะฮะ และก็ที่สำคัญนะฮะ ถ้าต้องการจะสร้างเว็บอีคอมเมิร์ซขึ้นมาใหม่ ตอนนี้พี่มีให้เลือกสามแพ็กเกจนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Basic Shop Option Plus หรือว่า Full Commerce นะฮะ แล้วก็ทั้งสามแพ็กเกจก็มีฟีเจอร์แตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะ ถ้าต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ ก็สามารถติดต่อมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะ